สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Fivesociety นะครับผมและอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงของคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ชาวอาเซียนและมาเลเซีย นะครับ หลังจากการแข่งขันฟุตบอลเชลตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลานะครับ ผลการแข่งขันปรากฏว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะกลันตัน เอฟ ซี ไปได้ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาชมมากถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่ คนนะครับ ผู้ยิงประตูนะครับได้แก่สุพนัทเหมือนตานะครับ ลูกที่สองเป็นขอโจนาธานโบลิกิ ลูกที่สามสุภชัยใจเด็ด ลูกที่สี่สุพนัทเหมือนตาอีกแล้ว ลูกที่ห้าฮาริสวุฒิขิต ลูกที่หกโกรันคาสิก ลูกที่เจ็ดนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับผม เดี๋ยวจะไปกันเลยที่คอมเมนต์ชาวมาเลเซียคอมเมนต์แรกนะครับ ได้เตะปรีซีซั่นกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่เพื่อให้รู้จุดอ่อนของทีม หลังจากคอมเมนต์นี้ก็มีคอมเมนต์ต่อมาว่าไทย วี เอส มาเลเซีย สามศูนย์ และ เจ็ดศูนย์ หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ต่อมา แพ้ให้กับทีมแชมป์ไทยลีก ถือว่าไม่เป็นไร จงเรียนรู้ที่จะแก้ไขจุดอ่อน เจ ดี ที ก็เคยเป็นเมนูประจำของทีมชาติไทยมาก่อน จากคอมเมนต์นี้ก็มีคุณควิกนะครับ ทีมบุรีรัมย์เล่นอย่างกับฟุตซอลเลย เล่นแบบติกี้กาก้ากองหน้าเกมลุกอย่างกับฝรั่งเศส แต่การเจอกับทีมบุรีรัมย์ถือเป็นงานหนักของกองหลัง หลังจากคอมเมนต์นี้ก็มีคุณสยาครับ เจ็ดศูนย์ ถือว่าโอเคแล้ว โชคดีที่ไม่ สิบสี่ศูนย์ แหมประชดหรือเปล่าครับผม และมีคุณฮาครับผมมาต่อกันที่ กลันตัน เอฟ ซี ไม่ได้แพ้ให้กับทีมไก่กาในไทยลีก แต่แพ้ให้กับทีมแชมป์ไทยลีกและทีมใน เอ ซี แอล แต่ผมก็ขอแสดงความยินดีกับทีมกลันตัน เอฟ ซี ที่หาญกล้าพอที่จะไปแข่งกับทีมคลาส เอ ในอาเซียนและเอเชีย แพ้หรือชนะมันเป็นเรื่องปกติ ให้ฝ่ายบริหารและผู้ฝึกสอนของทีมกลันตันทำการประเมินผู้เล่นเพื่อเตรียมพร้อมในการแข่งขัน เมเจอร์ซูเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ต่อไป หลังจากคอมเมนต์นี้ก็มีคุณฟิตครับ มาคอมเมนต์ต่อว่าทีมบุรีรัมย์ช่างร้อนแรงจริงๆ และคุณราครับ บุรีรัมย์คือเบอร์หนึ่งของไทยลีก มันช่างแตกต่างกันจริงๆ หลังจากคอมเมนต์นี้คุณพาครับผม ไม่แปลกใจเลยกรณีนี้ถือว่าโอเค ใครๆก็รู้ว่าบุรีรัมย์คือแชมป์ไทยลีก จากคุณพาก็มาต่อกันที่คุณคาฮานะครับ ทีม เอ ซี แอล วี เอส ทีมจากดิวิชั่นสองของมาเลเซีย หวังว่ากันตันจะอยู่ในอันดับท็อปโฟร์ของลีกได้นะ กันตัน เอฟ ซี นี่เพิ่งเพิ่งได้แชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกของ มาเลเซียมานะครับ และกำลังจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ ซุปเปอร์ลีกของมาเลเซียครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นคุณยุสครับผม แชมป์ไทยลีกหนึ่งเจอสโมสรในดิวิชั่นสองของมาเลเซีย พวกคุณคาดหวังอะไรกัน กันตัน เอฟ ซี กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่กลับมาในซุปเปอร์ลีกถือเป็นบทเรียนและเกมกระชับมิตรที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขา หลังจากคอมเมนต์นี้ก็มีคุณซันครับ ง่ายได้อย่างกับถั่วลิสง คล้ายๆเป็นสำนวนนะครับ ว้าว บุรีรัมย์เลือกเตะกับทีมกระชับมิตรได้ดีเนื่องจากเป็นสโมสรที่อยู่ใกล้เคียง ไทยและกันตันมีพรมแดนติดต่อกัน แต่แน่นอนว่าคุณภาพมันต่างกันสิ้นเชิงนี้ก็มีคุณทรายครับมาต่อด้วยว่าบุรีรัมย์เท่ากับทีมดิวิชั่นหนึ่งของไทย
จากคอมเมนต์นี้
กันตัน เอฟ ซี เท่ากับทีมดิวิชั่นสองของมาเลเซีย เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด วี เอส เจ ดี ที ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะ หลังจากคอมเมนต์นี้ครับผมในขณะเดียวกันผู้เล่นเบอร์สิบเอ็ดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นชาวมาเลเซีย ก็คงหมายถึงดิออนคูครับเป็นนักเตะอาชีพชาวมาเลเซียที่เล่นตำแหน่งแบ็คขวาหรือเซนเตอร์แบ็คให้กับสโมสรบุรีรัมย์นะครับ ระดับของบุรีรัมย์มันคือเอเชียมันห่างไกลกับกันตันมาก จากคอมเมนต์นี้ก็มีคุณกะนะครับคะนะครับน่าจะเจอกับ เจ ดี ที ต่อมาด้วยความคิดเห็นของคุณอาลีครับผมฮ่าฮ่าฮ่า ฮีโร่อย่าไปเถียงกับพวกเขา มันคือเกมกระชับมิตรมันไม่จริงหลังจากคอมเมนต์นี้ก็มีคุณทรายนะครับ บุรีรัมย์ ตอนนี้คือฤดูกลางฤดูกาลกลันตันตารางการแข่งขันลีกยังไม่ออกนะครับก็คงจะหมายถึงว่ากันตันเขายังไม่ได้ซ้อมเต็มที่นะครับ ต่อก็ด้วยคอมเมนต์ของคุณวานะครับจะอายทำไมกับการแพ้บุรีรัมย์ เจ็ดศูนย์ ทั้งๆที่ทีมพวกเขามีงบไม่ถึง ห้าแสนลิกิต แต่ควรละอายใจคือทีมมีงบประมาณหลักล้านกองหน้าเก่งๆเพียบแต่กลับแพ้ให้กับอุริวะอู้คงจะว่าให้บุรีรัมย์นะครับที่บุรีรัมย์แพ้อุริวะ ต่อไปที่คุณมูครับถือเป็นเกมที่ดีของกันตัน ทีมกำลังสร้างใหม่พบกับบุรีรัมย์ถือว่าไม่ใช่งานง่ายแต่ถ้าหากอยากชนะต้องไปเจอกับทีมดิวิชั่นสามก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นคอมเมนต์จากคุณคานะครับ ขอให้ เอ็ม เอฟ แอล นำทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าสู่ลีกมาเลเซียเพื่อให้ เจ ดี ที เชือดบุรีรัมย์อู้เป็นไปได้ยากครับผม <laughs> ต่อด้วยคอมเมนต์ของคุณมาครับบุรีรัมย์คือสโมสรมหาอำนาจจากประเทศไทยอยู่แล้วส่วนกันตันเพิ่งจะเข้าสู่ซุปเปอร์ลีกปีนี้ผมว่ากันตันกล้าสู้กับทีมบุรีรัมย์นะหวังว่าในปีหน้าจะมีนัดปรีซีซั่นกับสโมสรไทยอีก ถือว่าไม่ไกลกันมาก หลังจากคอมเมนต์นี้ก็มีคุณอาบาครับไม่ใช่แค่คุณภาพของทีมกันตันเท่านั้นแต่คุณภาพของทีมมาเลเซียยังคงห่างไกลเมื่อเทียบเมื่อเทียบจากทีมชาติไทย ต่อด้วยคุณมูนะครับว้าวยินดีด้วยนะกีฬาทุกชนิดของมาเลเซียประสบความสำเร็จออกแนวประชดประชันนะครับ และต่อด้วยคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือทีมแชมป์ไทยลีกระดับของพวกเขาต้องเทียบกับ เจ ดี ที เท่านั้น โชคดีโชคดีที่เป็นเจ็ดถ้าหากเป็นสิบคงได้แยกไม่ออกว่าเล่นฟุตบอลหรือแบดมินตัน โอเคครับผมนี่เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับ แปลด้วยโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แปลผิดแปลถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ชอบคอมเมนต์แบบนี้ชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดติดตามช่องไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ